เลยดีได้ที่สุดพวกมึงไทยเนี่ยกูเป็นองครักษ์ร9มา18 ปี กูเป็นองครักษ์ร9มา18 ปีร10รู้จักกูดี กันเลย ไอ้เหี้ยจะได้รู้ว่าพวกมึงอะกระจอก กูจะลื้อเมื่อไหร่ก็ได้ มึงไปเรียกใครมาก็ได้ไอ้สัตว์ กูไม่ไปไหนด้วยมึงไม่ต้องกันกูนั่งอยู่เนี้ยกูนั่งอยู่เนี้ยแหละ
พี่หนูขอนะ
กูใหญ่ที่สุดในประเทศเนี้ย
หนูเข้าใจว่าพี่ใหญ่ที่สุดหนูก็ให้เกียรติพี่ถึงที่สุดแล้ว
มึงไม่ให้เกียรติกูแค่กูจะเดินไปแหลกร้านในร้านมึง
เราให้เกียรติพี่เสมอแต่พี่ไม่เคยให้เกียรติร้านเลย
ก็เรื่องของมึง ก็เรื่องของมึงเรื่องของมึงกูไม่ให้เกียรติร้านมึงอยู่แล้ว กูไม่ให้เกียรติพวกมึงอยู่แล้ว มึงจะต่อยกูก็ได้มึงมาต่อยกูดิกูให้มึงต่อยฟรีๆด้วย ไอ้สัตว์ มึงเป็นใครวะ มึงไปเรียกบ้านใหญ่ชลบุรีมามึงไปเรียกบ้านใหญ่นครปฐมมา
ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งแหละครับ
ก็มึงก็อย่ามาซ่ามากมึงเงียบ
ผมก็ทำตามหน้าที่พวกเราทุกคนทำตามหน้าที่หมดครับ
มึงเงียบ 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 มึงไปเรียกไอ้บอสมาอยู่หลังบ้านเนี่ย มึงไปเรียกไอ้บอสสะสมทรัพย์มากราบตีนกู มึงไปเรียกใครมาก็ได้มาจับ เดี๋ยวกูจะเข้าวังสุโขทัยมึงดู แล้วกูมาลื้อหมดเลยแม่งผิดกฎหมายหมดอ่ะแล้วรอ10ก็ไม่ชอบ สิ่งที่ผิดกฎหมายอ่ะ ตำรวจซ่า ตายหาไปหลายคนแล้ว เดี๋ยวต่อศักดิ์สุขวิมลก็จะตาย มึงพยองกันไปเถอะ ไม่มีอาชีพมาทำพวกมึงอ่ะกูชี้หน้าไว้เลยถ้ามึงทำกับกูแบบนี้มึงไม่มีอาชีพจะทำ มึงเรียกใครมาก็ได้ในประเทศเนี้ยเรียกนายกตู่มาก็ได้นายกตู่เรียกกูไว้ต่อเลยสัตว์เพื่อนกูเป็นเลขา มึงเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย ยกเว้นทักษิณชินวัตรเพราะแม่งเข้าประเทศไม่ได้ไอ้สัตว์ มึงเรียกใครมาก็ได้ กูนั่งรองเนี้ย มึงอย่ามาข่างกูมากเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วกูให้อภัยพวกมึงกูถึงไม่ทำอะไรร้านมึง ไอ้สัตว์ แล้วชีวิตราชการกูก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆพวกมึงบอกกูจะถูกปลดกูไม่เห็นถูกปลดเลยกูโปรโมทมาจนกูคุมภาคตะวันออกทั้งหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่เห็นถูกปลดเลย พวกมึงทำอะไรกูวะไอ้สัตว์มึงเรียกมาเลยไอ้เหี้ยเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย มึงคิดว่าประเทศเนี้ยใครคุ้มกระบาลมึงเรียกมา
คือว่าหนูขอได้ไหมคะ
กูไม่ให้กูไม่ให้
ไม่ให้ก็พี่ต่อก็ต้องออกจากพื้นที่หน้าร้านหนูได้ไหม
กูไม่ให้ กูนั่งตรงเนี้ยมึงมาก็มึงอุ้มกูไป
ร้านพวกหนูก็ทำมาหากิน
ก็เรื่องของมึงไง
ที่ พี่ต่อจะมาอะไรกับร้าน
ก็มึงตามไม่ถึงเองตามไม่ถึงเอง โอเคไหม
คือทางเราอ่ะไม่ได้ทำอะไร
มึงจะเลิกพูดมึงกลับไปที่เคาน์เตอร์มึงก็เคยด่ากูกับเพื่อนกูด้วยมึงไปนั่งที่เคาน์เตอร์กูไม่อยากจะลื้อมึง
เพื่อนพี่ต่อชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้กาดพิชิต
พี่ชิด
เพื่อนกูนั่นแหละที่เป็นลูกค้าใหญ่ของมึงอ่ะ
ค่ะ หนูด่าว่ายังไงเหรอคะ
มึงไปกูไม่อยากเห็นหน้ามึงกลับไปที่บาร์กลับไปที่บาร์กูไม่อยากเห็นหน้า
เรื่องอะไรเอาลงยาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่โตบอกแล้วหน้ากาก
มึงหนักที่อะไรกูอยู่คนที่มาเป็น8 ปีมึงบอกกูว่ามึงหนักแล้ว
เดี๋ยวเราเก็บของก็ได้ค่ะหนูต้องการเก็บป้าย
ไอ้เหี้ยรอกูจะเอาไปอยู่ด้วยกูไม่ไป กูบอกว่าพ่อตายแล้วกูไม่อยู่ ไอ้สัตว์กูบอกว่ากูหนักแล้วหนักแล้วพวกมึงอะไอ้เหี้ยตาไม่มีแววไอ้สัตว์ มึงเรียกใครมาก็ได้ประเทศเนี้ย เรียกไอ้แบงค์ครับที่มาคุมร้านมึงไอ้เหี้ยอะไรมึงเรียกมาก็ได้ ไอ้เหี้ยมันหนักขนาดวันนั้นดีเอสไอมายังยกมือไหว้กูเลยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรค่ะลูกค้าเดินได้เลย
กูว่าการพวกมึงไว้ดีกว่ากูว่าพวกมึงไม่ปกติ ต่างไม่เข้าท่าไอ้เหี้ย ไอ้ยังบอกกูเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกแม่งเลอะเทอะ มันแกตายไปแล้วพวกมึงก็ไอ้เหี้ย ไอ้อะกูสนิทมากกูไม่อยากอยู่เรื่องไอ้สัตว์พอแกตายไปแล้วตอนนี้พวกมึงก็ไปสนใจทหารไอ้เหี้ย เอาอยู่หลอกหมดเลย ใครไม่ขึ้นไงหนุ่ยมึงออกไปนอกพื้นที่